สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้นะคะสาวดาเอาคลิปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานทำไม่ไหวนะคะ มันไม่มีเสียงนะคะ วันนี้ก็เลยเอาคลิปของเมื่อวานนะคะ มาถ่ายทำให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้ช่างเขาเริ่มทำอะไรบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตัดตัดกระเบื้องนะคะ เข้ากับอ่าตรงเสาของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ที่มันใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะปูกระเบื้องด้านบนให้นะคะ ส่วนด้านล่าง ด้านข้างๆนะคะ เขาก็ใช้แบบฉาบปูนเปลือยนะคะ ก็ทำให้เหมือนกับผนังไปเลยนะคะ ส่วนตรงหัวด้านบนนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องนะคะเป็นสีเดียวกับพื้นนะคะ ส่วนพื้นเราปูเสร็จแล้ววันนี้ก็ปูยาปูแนวนะคะยาปูแนวกระเบื้องเนาะยาแนวเรียกยาแนวนะคะนะคะก็ก็จะยาให้มันเสร็จทั้งหมดเมื่อวานยังไม่เสร็จเมื่อวันก่อนเนาะเมื่อวานมาทำต่อนะคะ แต่เมื่อวานมีฝนตกนะคะ ก็เลยทำได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะวันนี้เราก็มาชมกันนะคะว่าตอนนี้ช่างเขาทำอะไรบ้างแล้วนะคะ ก็เริ่มตัดกระเบื้องนะคะ ใส่ตรงหัวเสาด้านที่เป็นเสาของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็ฝีมือเขาก็โอเคนะคะต้องปูให้มันได้ระเบียบได้เข้ารูปเข้าแบบนะคะเขาจะไม่แบบว่า เอออย่างนี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แค่มันลงก็ได้อะไรอย่างนี้ไม่นะคะเขาจะทำให้มันร่องเล็กที่สุดนะคะแล้วก็ใช้เหลี่ยมด้วยมุมนะคะฝีมือเขาก็ก็ได้โอเคนะช่างนี่เป็นคนใจเย็นมากนะคะทำงานแบบใจเย็นนะคะเอาฝีมือล้วนๆนะคะเนาะเขาจะไม่ทำให้แบบว่าแหว่งๆอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ทำให้สมกับฝีมือของเขาอะไรนะนะคะ อันนี้ก็เนี่ยช่างก็ยาแนวนะคะยาแนวอ่าส่วนที่เหลือของเมื่อวานนะคะ แล้วก็ช่วงริมๆที่ช่างที่ปูเสร็จเมื่อวันก่อนเนาะเมื่อวันก่อนไม่ใช่เมื่อวานนะคะ อันนี้เอาของเมื่อวานมาลงวันนี้นะคะ นี่นะคะ หัวเสาเห็นไหมคะอ่าอันนี้ตัดกระเบื้องใส่แล้วปูแล้วนะคะ หัวเสาตรงนี้ปูแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อ่าแผ่นสำเร็จนะคะ ที่เอามาวางบนหัวเสาของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็เอามาวางเป็นสองแผ่นนะคะ เอาวางคนละมุมกันเนาะนะคะ ก็ระยะสามเมตรนะคะสามเมตรสามเมตรครึ่งเนาะนะคะ ปูได้นะคะ แผ่นสำเร็จก็คล้ายๆกับเราปูพื้นนะคะ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะ เอากระเบื้องมาปูข้างบนนะคะ จะเป็นที่นั่งก็ได้ เป็นที่วางของก็ได้นะคะ แต่มันก็จะมีแผ่นปูด้านข้างด้วยนะคะ อันนี้ช่าง คนก็มาเช็ดกวาดถูหลังจากที่ยาแนวไปแล้วนะคะ ก็พยายามจะเช็ดเอา ฝุ่นยาแนวนะคะ ออกที่เป็นแดงๆนะคะ ตอนนี้ก็ นี่นะคะเนี่ยช่างก็เป็นฝ่ายยาแนวนะคะ นะช่างก็ตัดกระเบื้องนะคะ ตัดกระเบื้องเพื่อให้เข้ารูป แบบของเสานะคะ มันกลมนะคะ มันก็จะลำบากหน่อยตรงที่แบบว่า ต้องให้เท่ากันเป๊ะนะคะ ถึงจะสวยงามนี่นะคะ ส่วนตัวเสาก็จะเป็นแบบฉาบนะคะ ฉาบ ยาแนวไปแล้ว เอ้ย ฉาบปูนเปลือยไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ จะมาเริ่มปูแล้วนะคะ แล้วก็น้ำลูบๆเช็ดๆก่อนนะคะ เพื่อให้ พื้นผิวมัน เปียกนะคะ พื้นผิวเปียกก็จะทำให้ ปูนนะคะ เกาะติดกับหัวเสาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นะเขาก็ลูบๆลูบๆนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าวิธีปู หัวเสาตรงนี้จะทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นเหลี่ยมของตู้คอนเทนเนอร์ที่เราวางไว้นะคะ น่าจะจำได้เนาะ ถ้าใครดูตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะ ก็จะจำได้นะคะ อันนี้ก็ เริ่มจะปูแล้วนะ อันนี้ก็เป็นตรงบันไดที่เรายังไม่ได้ปูนะคะ อันนี้เป็นกระเบื้องบันไดเนาะ ลุงเสือก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่ากระเบื้องบันไดเป็นยังไงนะคะ นี่เลย นะคะ นี่ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ป้าดาจะไม่เอาเป็นแบบลายพื้นเรียบนะคะ เพราะว่า กันลื่นนะคะ เผื่อมีน้ำมีอะไรหกตรงบันไดเราเดินมาก็จะลื่นได้นะคะ ป้าดาก็ จะไม่เอาลายที่แบบข้างล่าง แบบข้างล่างนี้เป็น เป็นไม่ไม่ลื่นเหมือนกันนะคะ กึ่งหยาบนะคะ กึ่งหยาบ เพราะว่าบางทีฝนตกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่ทันเห็นเนาะ มันก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคะ หัวฟาดพื้นได้นะ นี่เราก็ป้องกันตัวเองนะ อายุเยอะแล้วนะคะ ก็ ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ต้องเอาใส่แนวเหมือนบ้านป้าดานี่ก็ใสนะคะ ตรงพื้นที่ป้าดาอยู่นี่นะคะ เป็นแบบว่าใสแนวเลยนะ แต่ถ้ามีน้ำหกก็จะลื่นเหมือนกันนะคะ เราก็ระมัดระวังเวลาน้ำหกเราก็จะต้องรีบเช็ดเลยนะคะ อันนี้ช่างก็เริ่มปูนะคะ ปู กระเบื้องตรงหัวเสานะคะ นี่นะคะ ก็จะวาง อ่า เขาเรียกอะไรอะ ดาลืมอีกแล้ว <laughs> เนาะ นะ วัดนะคะว่าเอียงไหมตรงไหมนะคะ ก็จะปูให้มันได้เสมอนะคะ วัดระดับเออนะคะ ตัววัดระดับมาแล้ววัดด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ช่างเขาก็จะ นั่นเลยนะคะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าปูกระเบื้องที่ไหนเขาจะวัดระดับนะคะ แต่ว่าตรงนี้ต้องวัดเพราะว่ามันไม่มีเส้นนะคะ เราไม่ได้วางเส้นเนาะ อ้าวไม่ได้แล้วหรือเปล่าอ๋อ ปาดนะคะปาดดู ปาดแล้วมันได้ระดับไหมนะคะมันโอเคไหม อืมนะ ชักเหมือนจะช่างเหมือนจะ อะไรสักอย่างนะ ลองปาดก่อนว่า ส่วนกลมของ กระเบื้องนี้มันได้กับพอดีเสาไหมนะคะ อืมนะคะ นี่ก็เอาปูน ลองทดลองวางก่อนนะคะว่ามันโอเคไหมโอ้ ถ้าดูคร่าวๆตอนนี้มันก็โอเคนะคะ เนาะ ช่างก็พยายามนะคะเช็คนะคะไม่ได้ปูกันง่ายๆนะคะช่างนี้มีความละเอียดอ่อนมากนะคะ จะทำให้สวยงามถ้าเกิดไม่ได้ก็จะเอาปากกาขีดขีดแล้วก็ออกไปตัดนะคะ ให้มันได้ อันนี้ก็ดูทีว่ามันได้ไหม น่าจะไม่ได้ เอาออกหรือจะได้นะคะปูปู อ้าวไม่ได้นะคะแกะแล้ว แกะแผ่นใหญ่เลยนะคะ
แห้งเร็วอ่ะ
แกะแผ่นใหญ่เลย น่าจะไม่ได้นะคะ
เกินเยอะไหม
นี่ก็ต้องเอาออกนะคะ มันจะต้องเอาปูนออก ก็กลัวหล่นใส่พื้นนะคะเลอะอีกนะ ช่างพยายามเอามือรองไม่ให้ปูนหล่นลงพื้นนะคะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะฝาดไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มา ดูว่าช่างจะเอาไปทำอะไรอีกนะน่าจะยังไม่ไม่เสร็จนะคะน่าจะยังไม่เสร็จ น่าจะยังไม่ได้นะคะ เอามาลงที่เดิมก่อนนะ เราไปดูโอ้ เอาไปตัดใหม่นะคะเอาไปเจียใหม่น่าจะไม่ได้ขนาดนะคะ นะคะช่างนี่ละเอียดมากนะคะจะไม่ใช่ว่าอุ้ยวางได้พอนั่นได้ไม่เป็นไรนะวางไปเลยนะคะไม่เอานะคะ ช่างเขามีความละเอียดอ่อนมากเนาะนะคะ นี่คือห้องนอนนะ ตู้คอนเทนเนอร์คือห้องนอนเห็นไหมคะ <laughs> ที่เหลือนี่คือโล่งหมดเลยนะคะ ข้างบนนี้ ด้านหน้าลุงเสือจะใส่กระจกนะคะทั้งหมดแล้วก็ ส่วนด้านข้างกับด้านหน้าเลยไปอีกก็จะใส่เป็นเหมือนหน้าต่างที่เป็นกระจกยาวนะคะ ไม่ได้ใส่กระจกแผ่นนะคะเป็นแบบกระจกหน้าต่างเนาะแต่ว่าแผ่นยาวๆนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ทำ หลังจากนี้ไปแล้วนะ เราก็มาดูใหม่ อ้าวปูเสร็จแล้วนะคะปูเสร็จแล้ว นะคะเหลือแต่ยาแนวเนาะ นี่ก็ฝั่งนี้ก็ เสร็จแล้วน่าจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะตรงนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็น เสาตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เนาะ อันนี้ฝั่งนี้ก็ยาแนวเสร็จแล้วนะคะ ยาแนวเสร็จแล้วก็ น่าจะไปทำบันไดนะคะ น่าจะเป็นบันไดด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราไปชมกัน ดูซิว่า ปูหรือยังนะคะเขาจะต้องปูกระเบื้องก่อนนะคะด้านนอกปูกระเบื้องก่อนแล้วถึงจะยันถึงจะฉาบเนาะ นี่ก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วนะคะได้หนึ่งแถวแล้วด้านข้างหนึ่งแถวด้านหน้าหนึ่งแถวนะคะ ช่างก็จะเป็นหัวหน้าช่างนะคะที่ปูคนเดียวเนาะนะคะ เป็นยังไงคะสีกระเบื้องออกมาแล้วนะคะ ต้องไล่ลายนะคะต้องไล่ลายนะให้เป็น แนวเดียวกันเนาะ อันนี้ปูนเปลือยนะคะฉาบด้วยปูนเปลือย เราจะไม่ทาสีแล้วนะคะเอาสีแบบนี้เลย เอาเป็นแบบธรรมชาตินะ <laughs> เนาะ อันนี้ก็ ยังไม่ปูนะ อ๋อเริ่มปูแล้ว ปูฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็ ก็เหลือตรงกลางเนาะ ก็น่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะประตูนอก เอ้ยบันไดนอกนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่า ข้างในยังนะคะยังไม่ได้ทำอันนี้เป็นบันไดขึ้น นะคะก็เป็นขึ้นด้านข้างนะคะ สงสัยป้าดาจะไล่ ใส่คลิปสลับนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูอีกที ถ้าลุงเสือไม่ส่งมาสลับก็ป้าดาใส่สลับกันนะคะ <laughs> มีสองที่นะคะ ก็ชมไปแล้วกันเนาะนะคะ ชมไปแล้วกันว่า เขาปูกันยังไงนะคะ อันนี้ก็ลุงเสือก็จะมาไล่ดู โอ้ย ข้างในก็ปูมุมเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ด้านหน้านะคะ มีสีแล้ว ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว โอ้ย เอาไม้ค้ำด้วยนะคะ ที่ป้าดาก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ เอาไม้ค้ำ อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นฝนตกนะคะ
คิ้วพอไหม
เขาก็เลยหยุดแล้วก็มาปูข้างในเนาะ แล้วก็มาปูขอบปูมุมนะคะ เอาไม้ค้ำนะคะ ไม่ให้กระเบื้องมันหลุดร่วงลงมาเนาะ ทางนี้ก็เหลือแต่จะปูขอบด้านในนะคะ
กบเลยสูง
ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือบันไดด้านในบ้านนะคะ เหลือบันไดเนาะ
กล้องอะไร E K N K มันมาหมดนี่
แอร์ แอร์ก็บอกคิดว่าจะเอาคอยร้อนนะคะ ออกไปไว้ข้างนอก แต่ว่ายังไม่ทำตอนนี้นะคะ เพราะมันต้องใช้สายใหม่อะไรใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ พอเดี๋ยวพอสักปีหน้าหรือว่าว่างแล้วนะคะ ก็จะอ่าย้ายคอยไปไว้ข้างนอกนะคะ อาจจะเป็นด้านหลังสุดเลยตรงมะม่วงนะคะ แล้วเราก็ต้องต่อท่ออ่าสายสายน้ำยาแอร์เนาะ เข้ามาในบ้านมันต้องใช้ความยาวอีกนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนอ่าท่อเลยนะคะ อันนี้ก็ลุงเสือก็มารีวิวนะคะ มารีวิวการปูมานั่งหรืออที่อันนี้เอาแผ่นสำเร็จมาวางสองแผ่นนะคะ แล้วก็ปูให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ เท เท เทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ เป็นที่นั่งก็ได้ หรือจะเป็นที่วางของนะคะ หรือว่าจะเป็นที่เก็บของ <laughs> เนาะ อันนี้ลุงเสือก็มารีวิวนะคะ อันนี้เป็นภาพแล้วนะคะ เป็นภาพเก็บตกนะคะ จากลุงเสือที่จะเอามาให้เราชมกันเนาะนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะ อ่า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็มารีวิวนะคะ ส่วนที่เหลือที่จะทำบ้านให้ชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กด ไลค์ กดแชร์นะคะ ให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตาม สาวดา แชลแนล นะคะ ยังให้ความ รักนะคะ ให้ความรัก ติดตามตลอดมานะคะ